มาอย่าน้องฟิวขอหาบริการแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาบริการ เดี๋ยวหาตี้บริการก่อน ตี้บริการ บิวท้อเข้ามาบิวท้อมิวได้ ชิคเก้นมาเป็นบริการดีกว่าชิคเก้น รอบนี้แจกกล่องสุ่ม skin ปืน2กล่องนะคะทุกคน ยอดปะล่ะ ไปแยกย้ายหน่อย GM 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 ไม่แยกย้ายเลยเฮ้ย GM หลุด ทุกคนไปยืนไปตั้งแถวชายหนึ่งหญิงหนึ่งอ่ะชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ทุกคนเก็บปืนเก็บปืนเก็บปืน เก็บปืนนะเก็บปืนไม่ใช่คนที่ประกวดนะทุกคนหมายถึงบอดี้การ์ดเก็บปืนอ่ะโอเค อันนี้คือเป็นอะไรน่าจะหลุด ไปค่ะตั้งแถวให้เรียบร้อย หาอาวุธสิหาอาวุธอ่ะหาอาวุธอ่ะ มา นั่งให้เรียบร้อยนะแม่สาวและพ่อหนุ่มทั้งหลาย สอนเข้าห้องหน่อย เดี๋ยวก่อนหน้านี้ทุกคนต้องเตือนนะว่าให้สอนเข้าห้องก่อน โอเคมาเดี๋ยวจะให้ บริการ2 3 4เป็นนักผู้ชายนะอย่าฟิจะนับผู้หญิง ไปเลยไปเลยเป็นนักผู้ชายเลยว่าครบไหมว่ามีกี่คนเอ้ย2 4 6 2 4 6 8 10 12เอ้ย <laughs> ทุกคนอย่าเพิ่มมาทีละคนสิ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34คน34คน34 36 38 40 42 43 44 45 46 47อ้าวหายไปไหนคนหนึ่ง น่าจะครบแหละน้องฟิวอาจจะนับไปครบก็ได้เพราะชอบแทรกๆกันน่ะ มาเดินมา แม่สาวน้อยเนี่ยส่วนใหญ่เขาแบบใส่กางเกงออกมันออกแดงนะแบบออกพวกแดงอะแต่มันออกแดงเยอะกว่าเฮ้ยเราขอสั่งควงได้ไหม <laughs> ได้เวลาปล้น มาเก็บเสียงมาดิ ทุกคนให้ดีไหมอ่ะมันแบบมันกางเกงออกแดงนะแต่คือคนใส่แบบนี้ไม่เยอะมาก ให้ละกันไป ถือว่าอนุโลม ต่อมาอ่ะคนนี้ผ่าน รองเท้ามันออกม่วงแดงเนาะโอเคค่ะต่อมาเน่ มันออกฟ้านะทุกคนแต่อันนี้มันแบบคล้ายๆอยู่ในอนิเมะอะไรเงี้ย แต่มันก็มีออกเหลื่อมๆฟ้านะมันก็ออกเด่นอยู่เช่นหัวเนี่ยหัวให้ผ่านดีไหมทุกคนบริการให้ย่อไม่ให้กระโดด ย่อหนึ่ง ย่อ กระโดดสองขอโทษนะเธอเธอไม่ผ่านรอบออดิชั่นอลิสาหายเตะออกเองค่ะมันเรียกเขาเรียกหายคนนี้ไปผ่านก็ผ่านไป ถือว่าเห็นแก่ม่วงนะไปเร็วๆก่อนที่เราจะไม่ให้เธอผ่าน โอเคอันนี้ผ่านค่ะไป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  โอ้โหเดี๋ยวน้องฟิวต้องมาคัดแล้วนะ โอเคอันนี้ไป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  เดี๋ยวเราขอคัดก่อนเดี๋ยวขอคัดก่อนนะคัดแบบนี้เลยเขียวมาจากไหนล่ะเธออยู่นิ่งๆ ซ้ำเลยค่ะ กางเกง โอเค อันนี้ให้แล้วกันนะ เราต้องค่อยแบบคอยสอดส่อง ฮันเน่อันนี้คือไม่ได้จริงๆนะ อุ้ยผิดคนมันล็อกเป้า คนนี้ก็ไม่อยากให้เท่าไหร่อ่ะมันกางเกงมันออกแบบมันออกม่วงฟ้าทุกคนม่วงน้ำเงินน่ะขอโทษนะ ไปเหยียบจะไป GM โอเคเรียบร้อย ที่เหลือจะให้ผ่านหมดเลยนะทุกคน คือมันก็เหลือเยอะไปอ่ะเนี่ยคนเนี้ยคือถึงมันจะม่วงแค่ไหนแต่คือมันก็มีฟ้านะ ออกแบบฟ้าเด่นเด่น หน้าหลังทองมาเลยเนี่ย มาดูก่อน มีแม่สาวคนไหนที่ไม่น่าให้ผ่าน <laughs> กางเกงเธอมันช่างฟ้าสดใสซะเหลือเกิน เดี๋ยวเราจะคัดผู้ชายด้วยเพราะเดี๋ยวตอนนี้วงมันบีบแล้ววงบีบไว้ไหว เอ๊ะหลบหน่อยหลบหน่อย คนนี้สกาเล็กซี่ขอโทษนะบอกเลยนะว่าผู้ชายอาจจะมีสิทธิ์ ว้าวที่เหลือผ่านหมดค่ะโอเคทุกคนตามมาค่ะ แล้วช่วงนี้เราใจดีกันทุกคนรอบนี้ไม่มีคนเกรียนก็ใจดีอ่ะใจดีมาเรียงแถวหน้ากระดานเลยเอดับโอ้โหเอดับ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  ไม่ต้องเอากระสุนเลย เพราะว่ามันกระสุนมันไม่จำกัด อ้าวซองควงโดนแย่ง เฮ้ยใครเอาซองควงไปเอามาเดี๋ยวนี้นะ ใคร ทุกคนซองควงหายเอามาค่ะถ้าไม่เอามาเราคือต่อยละ แค่นั้นแหละน่ะ อย่าเนียนเก็บอย่าเนียนเก็บบอกเลยเอาเพื่อนล้ม ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยนี่เพื่อนใครชุบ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  นี่เพื่อนใครมาชุบหน่อยเดี๋ยวคนนี้เขาจะตายฟรีนะ เอ้ยมีตัวขับรถมีตัวขับรถตกใจหมด เพื่อนใครอ่ะชุบหน่อยอย่าใจร้ายกับเพื่อนเลยแม่ ชุบเพื่อนอ่ะเอาไปเลย10 บาท หาแม็กเจ็ตของให้เพื่อน มาค่ะได้เวลาแล้วคนแรกรอบนี้เราจะดูอย่างละเอียดอุ๊ยอันนี้เป็นชายชาตรีที่ <laughs> ทาแป้งเหมือนจะเพิ่งอาบน้ำมาเลยนะคะทุกคนโอเคผ่านผ่านผ่านเดี๋ยวเราฟิวขอแบบคัดคนที่ใส่เสื้อแบบนี้ออกนะทุกคนเพราะมันแบบออกแดง โอเคชายชาตรีไปก็ไป อันนี้มันก็ม่วงนะม่วงชมพูแต่ก็ออกม่วงอันนี้มันก็ออกม่วงเข้มนะ ขอโทษนะพวกเธอ พวกเธอไม่ผ่านการคัดเลือก ไหนดูสิอ่าฮะ ส่วนใหญ่น้องฟิวเห็นเขาชอบใส่เซตนี้กันนะ เซตเนี้ยผมม่วง <laughs> มันจะออกเซตนี้กันหมดเลย อันนี้ไม่ได้ใส่ครบเซตเดี๋ยวน้องเอ๊ะ <laughs> ปลาฉลามอ่ะ อุ้ย อันนี้นะ คือตรงหน้า ตรงลายเธอจะออกน้ำเงินไม่ใช่น้ำเงินสีขาวเลย ใครที่ไม่ได้ใส่แบบไม่ได้ใส่เต็มอ่ะ แล้ว เดี๋ยวเราตั้งว่ากันทำไมคนไม่มีศึกแต่อย่างใด โอ้ยผมก็ม่วงแต่ชุดเธอ โอเคมาค่ะได้เวลาดูขั้นตอนแบบละเอียดเอียดเอียด มาเดี๋ยวเราจะเริ่มดูจากคนแรกก่อน นี่ เป็นพ่อหนุ่มที่ใส่กางเกงดำแต่รองเท้าอ่ะ ตอนแรกไม่เห็นรองเท้าไงเพราะอันนี้มันบังรองเท้าแดงเลยเหรอจ๊ะ ขอโทษนะ คนนี้ดีหน่อยไม่ใส่รองเท้ามา อันนี้คือ โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเคคนนี้ผ่านไปไม่ใส่รองเท้า อย่างนั้นก็อันนี้ก็ม่วงโอเค อันนี้มีชมพูนะเธอ ที่ไหนได้รอบนี้มีผู้ชายผ่าน2คน หูเหลืองเลยอันนี้คือเรื่องไม่ได้ ให้ผ่านไม่ให้กระโดด เอ้ยให้ย่อไม่ให้กระโดด ให้ย่อไม่ให้กระโดดกระโดด2เรียบร้อย แค่หูเหลืองก็เห็นนะดูบริการโหดนะเนี่ยคนนี้ให้ไหมเนี่ยคนนี้ให้ย่อไม่ให้กระโดด ย่อ1โอ้ทำไมไอวอลเยอะจัง ให้1ไม่ให้1ชิคเก้นให้ไหม ชิคเก้นไม่ให้ทำไมใจร้ายใจดำกับเขาคนนี้ เอ้า เฮ้ยเธอยิงทำไมเราจะบอกว่าเราให้ผ่าน ไปชุบคนนี้หน่อย ถามทำไมถ้าจะให้ผ่าน ชุบเพื่อนหน่อยใครก็ได้
Help me!
ใช่เฮลมีSSR อมยิ้มโดนไปอีกหนึ่งสเต็ปทุกคนใครที่ผ่านช่วยกันช่วยกันจับเอาวอคนนี้เหรอรองเท้าก็ม่วงนะโอเคผ่านก็ผ่านไป <laughs> ชมพูมาแต่ไกล ขอโทษนะนี่มัน ก็ม่วงนะแต่มันก็แบบครึมๆไปนิดนึงนะ เฮดไลท์สวย ทุกคนใจเย็นอย่าเพิ่งร้องเพลงที่มันเสี่ยงนะทุกคนอย่า รองเท้าชมพู สีชมพูเลย ปัง <laughs> หัวแดงจ้ะโอ้โหหัวแดงแดง มาค่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้บริการสองคนนี้เป็นผู้ชายกับผู้ชายชอบคนไหนไปอยู่หลังคนนั้น ชอบคนไหนไปอยู่หลังคนนั้น ชอบคนไหนอยู่หลังคนนั้นเอ๊ะแล้วเขาอยู่หลังเราทำไมชอบคนไหนอยู่หลังคนนั้นเอ๊ะ ชอบคนไหนอยู่หลังคนนั้นเลยทุกคน ไม่ใช่คนอื่นค่ะเนี่ยคนนี้ไม่ใช่แล้วโอเคงั้นเธอคนนี้ไม่ผ่านนะ สองคนนี้ผู้หญิงสองคนนี้ชอบคนไหนอยู่หลังคนนั้นเลยบริการ โอเค ชอบคนนี้ไม่ผ่านค่ะ มาอุ้ย เหมือนแฝดกันเลยอะชอบคนไหนอยู่หลังคนนั้นเฮ้ยแฝดชัดๆแตกต่างกันที่รองเท้าชอบคนไหนอยู่หลังคนนั้นเลย ขอโทษนะเธอ ถึงจะเหมือนแค่ไหนแต่ก็ผ่านไม่ได้อะ ผู้หญิงกับผู้ชายเลือกคนไหน ผู้ชายไม่ผ่าน ผู้หญิงกับผู้ชายเลือกใคร อ๋อผู้หญิงกับผู้หญิงนั่นน่ะ โอเคอะมิวทอกับชิคเก้นเขาเลือกเหมือนกันนะเนี่ยฟิลเห็นแล้วฟิลท้อเลยตั้งแต่ skin ปืนละ มาชอบคนไหนอะ ไหน นี่ฟิลเห็นแล้วฟิลท้อกับมิวทอกับชิคเก้นอะโอ้แต่ผมเขาสวยมากเลยนะผมเหมือนวงนึงที่น้องฟิลรู้จัก เดี๋ยวสองคนนี้ชอบคนไหน ชอบคนไหน ขอโทษนะเธอ มาค่ะผู้ชายกับผู้หญิงเลือกคนไหนเอ้ยผู้ชายเฮ้ยคุณมาถึงรอบคัดเลือกแล้วคุณผ่านไปเลยคุณผู้ชาย ผู้หญิงแบ่งเป็น2เซตนะแบ่งเป็น2เซตเดี๋ยวน้องฟิวขอตั้ง ice wall ก่อนเพื่อจะแบ่งเป็น2เซตแป๊บนึงนะ แบ่งเป็น2เซตก่อน มา3คนนี้ชอบคนไหน ชอบคนไหนไปอยู่หลังคนนั้นเลย ชอบแม่สาวน้อยคนไหนเฮ้ยพวกคุณมาก่อนพวกคุณโอ้โห ทุกคน ice wall กี่ลูกอ่ะ20ก่อนลูกโอ้โหสุดยอดปนอ้าว ice wall หาย ไม่ใช่ ice wall เรา3คนนี้ชอบคนไหนขอด่วนๆค่ะ ชอบคนไหนอ้าวเดี๋ยวไม่แบ่งเป็น2เซตทุกคนมากันทำไม เธอไปอยู่ฝั่งนู้น ถ้าเธอไม่ไปฝั่งนู้นเราจะให้เราจะยิงเธอไปแล้วนะ เฮ้ยเสมอโอเคโอเคงั้นตรงกลางไม่ผ่าน มาผู้หญิง2คนนี้ระหว่างแม่สาวผิวดำกับผิวขาวเลือกคนไหน ผิวดำอ๋อผิวขาว ผิวดำ ผิวดำไม่ผ่านนะเธอเราไม่ได้แอนตี้นะแต่เธอไม่ผ่านนะ3คนนี้ชอบคนไหนขอด่วนๆค่ะ3คนนี้ชอบคนไหนขอด่วนๆด่วนๆ speed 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 นิดนึงชอบคนไหน โอเคค่ะคนนี้ไม่ผ่านนะจ๊ะ โอ้อยากให้คนนี้ผ่านมากเลยอ่ะ เหลือ2คนนี้ชอบผู้หญิงคนไหนไปอยู่หลังคนนั้นระหว่างผีเสื้อหรือว่าเป็นแม่ทรงผมกาลเกตโอ้ยเธอไม่ผ่านนะ มาค่ะอย่างฟิวขอจำชื่อก่อนนะ เอาตีเดียวกันอีกพี่เนมสุดตึงเอาตีเดียวกัน เอาเมื่อกี้ใครอะเอา เฮ้ยจำชื่อไม่ได้ เอาแล้วคุณยิงกันทำไม AK นุกเหรออ๋อ AK เมื่อกี้เห็น AH ตกใจ โอเคมาทุกคนค่ะยังไงเดี๋ยวคำถามเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าน้องฟิวว่าจะถามอะไรนะมาเดี๋ยวเราจะถามว่าเล็บของดิฉันเนี่ย สีอะไร <laughs> คือแบบ สีอะไรพิมพ์มา ก่อน สีม่วงอ่ะเดี๋ยวน้องฟิวจะแบบให้ทุกคนเก็บคะแนนนะเก็บคะแนนคุณนกมี1คะแนนแล้วเดี๋ยวน้องฟิวจะมีทั้งหมด3คำถาม3คำถามตอนนี้นุกได้1คะแนนและได้1คะแนน1-0พี่เนมได้0คะแนนต่อมาทำไมถึงอยากได้เสื้อแคนชูการูนคะ ทำไมถึงอยากได้ตอนนี้1-0แล้วนะคะทุกคน1-0นุกได้1เนมได้0ลันลันลันเร็วฉุดๆหยุดไม่อยู่อะไร ไม่ ได้ อยากเข้าแคนพี่ฟิวไม่เกี่ยวค่ะถามว่าทำไมอยากได้เสื้อไม่ได้ถามว่าทำไมอยากเข้าแคนใจเย็นๆนะคุณนกผมไม่มีเสื้อสวยๆใส่แปลว่าเขาคงคิดว่า เสื้อเราสวยสวยโอเคต่อมาไม่รู้ครับ โอเคค่ะมาไม่ได้ถามคนดูค่ะทุกคนไม่ได้ถามคนดูไม่ได้ถามคนดูไม่ได้ถามคนดูใจเย็นไม่ต้องตอบนะว่าสีม่วงมันสีอะไรไม่ได้ถามคนดู มาทุกคนใจเย็นแล้วไม่ได้ถามคนดูนะ มาค่ะคนนี้บอกว่าเบอร์1ให้คนเลือกไปก่อนนะว่า1หรือ2อย่างเราจะเก็บคะแนน เบอร์1ค่ะเขาบอกว่าเพราะผมเนี่ยไม่มีเสื้อสวยๆใส่ ต่อมาเบอร์2บอกว่าไม่รู้ครับ1หรือ2เลือกมา1หรือ2วันนี้จะมีทั้งหมด3คำถาม1หรือ2 2เบอร์2เหรอฟิลให้1ฟิลบอกเลยฟิลไม่ได้ลำเอียงแต่บอกเลยว่าฟิลให้1เพราะมันแบบมันดูมีเหตุผลกว่า อันนี้คือแบบใครจะเลือกอะไรก็เลือกนะแต่คือส่วนตัวไงส่วนตัวเลือกเบอร์1เพราะว่าแบบมันดูมีเหตุผลมากกว่า เบอร์1เฮ้ยเบอร์1พี่เนมสุดตึงเขาไปพิมพ์หรือเปล่าไปพิมพ์เองหรือเปล่าเนี่ย stream อาจจะ delay นิดนึงนะคะโอ้เดี๋ยวเบอร์2หายไปไหนหมดอะ ผมชอบว่าผมไม่รู้เอ๊ะ ทุกคนเนี่ยทำไม คนที่ดู stream แล้วเขาชอบทำให้เราแบบ ทำให้เราอันนั้นนะทุกคน ทำให้เราแบบดูเสี่ยง ปิดโหวตค่ะตอนนี้ 1-1 นะคะทุกคน 1-1 1-1 คำถามต่อไปบอกเลยว่า มันเป็นคำถามที่ genius มากๆทุกคนเป็นคำถามที่แบบ genius genius มันเป็นสิ่งที่แบบ genius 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 มากๆนะคะเพราะนึงน้องฟิวจะถามว่าอะไรน้องฟิวลืม เอ้ยเนอะ <coughs> ใครพิมพ์ก่อนได้ก่อนนะน้องฟิวรู้ว่า ทุกคนรู้ไม่ใช่คนดูนะคะทุกคนให้สองคนนี้ตอบนะคนอื่นไม่ต้องตอบนะ คำถามระหว่างพี่เนมสุดตึงกับเอกเคนุก รู้ไหมว่า แค่เราเนี่ย ก่อตั้งวันที่เท่าไหร่อ่ะให้เวลาไปดู stream ให้เวลาไปดู stream คือเขียนอยู่ขอเป็นเดือนนะว่าเดือนกรกฎาสิงหา ตุลาอะไรก็ว่าไปวันที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะ คือเปิดให้ดูแล้วนะ คือเปิดให้ดูแล้วนะเนี่ยเปิดให้ดูเลยเนี่ยไปดูใน stream เลยระวังสลับวันกับเดือนนะจ๊ะระวังสลับวันกันนะ พิมพ์มายังพิมพ์มายัง ชนะ1-1แล้วนะ1-1แล้วนะ1-1แล้วนะ เนี่ยพิมพ์เนี่ยทุกคนเนี่ยเราให้ดูเลยเนี่ยรายละเอียดแคนเนี่ยพิมพ์เนี่ยพิมพ์แล้วเนี่ย ไม่ทุกคนเราขอเป็นแบบเราขอเป็นเดือนกุมภาอะไรอย่างเงี้ยเดือนกุมภาแต่คือมันจะง่ายไปไงทุกคนขอแบบวันจันทร์ที่7เดือนอะไรก็ว่ามา2,000เท่าไหร่อะสมมตินะสมมติวันนี้เป็นวันก่อตั้งแคนวันที่เท่าไหร่นะวันนี้วันที่เท่าไหร่ สมมติอ่ะวันพฤหัสบดี ที่ <laughs> เก้คนดู วันพฤหัสบดีที่2ที่22กรกฎาคม2564นะ พิมพ์มาไปดูในปฏิทินเลยวันที่7เดือน2น่ะ เพราะเป็นวันอะไรเดี๋ยวน้องฟิวต้องไปดูเหมือนกันเพราะก็ไม่รู้ รอเขาพิมพ์มาก่อน น้องฟิวรู้คำตอบแหละ จะไม่รู้ได้ไงมาตอนนี้คือปฏิทินมาแล้วนะปฏิทินต้องมาแล้วนะ ไม่ต้องพิมพ์ ไม่เอาฉายาคิวไม่เอา เอ้ย เจอคนตอบครบแล้วค่ะคุณนุกได้ไปนะวันอาทิตย์ที่7เดือนกุมภาพันธ์2564ที่จริงพี่เนมสุดตึงเกือบจะได้แล้วทุกคนแต่คือเขาลืมใส่เดือนกับพศเนาะ นี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะวันอาทิตย์ที่7เดือนกุมภาพันธ์2564ยินดีด้วยค่ะแอดเพื่อนก่อนโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราขอจบ stream แต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนแล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากได้ของอีกก็เดี๋ยวรอ stream หน้านะคะทุกคนเจอกันใหม่ stream หน้าค่ะบ๊ายบาย